สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งหมอชิดนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกหรือเขาค้อนะครับนี่เลยมีช่องจำหน่ายตั๋วและจองตั๋วล่วงหน้าหล่มเก่าสามร้อยสิบสามบาทถ้าหล่มสักอยู่ที่สามร้อยสี่บาทนะครับเพชรบูรณ์สองร้อยเจ็ดสิบสี่บาทเราจะไปลงกันที่หล่มสักสามร้อยสี่บาทนะครับ นี่นะ เนี่ยก็จะมีช่องซื้อตั๋วอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับเดินเข้ามาแล้วก็ตรงเข้ามาด้านในได้เลยก็จะเป็นจุดซื้อตั๋วรถทัวร์ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น ร้านสะดวกซื้อนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของผู้คนที่กำลังนั่งรอรถ เดินทางไปต่างจังหวัดกันได้มาแล้วเรียบร้อย นี่เลยเราจองทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับ มีเป็น
อันนั้นขากลับ
ขากลับ อันนี้ขามา <laughs> ขาไป <laughs> ขาไปขามาเนี่ยก็จะมีแบบว่า เราจองแบบขาไปขากลับเลยนะปกติแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณหล่มสักสามร้อยสี่บาทนะแต่ว่าเราจองไปกลับก็จะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ เนี่ย เดินทางวันนี้ รอบประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางก็สามทุ่มครึ่งน่าจะถึงที่หล่มหล่มสักเนี่ยประมาณแบบสักตีสามตีสี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งด้านนี้หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบไปด้านขวามือของเราจะเป็นหมายเลขหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ เนี่ยชานชาลาที่เก้าสิบเก้าถึงสามร้อยสามสิบ อ่าเดี๋ยวเดินไปดูกัน ขึ้นที่ชานชาลาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ อ๋อเดี๋ยวไปดูกันว่า ของบขสเก้าเก้าเก้ากรุงเทพหล่มสักจะเป็นอย่างไรนะครับกับราคาสามร้อยสี่บาท แต่ว่าเราซื้อตั๋วไปกลับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อสองร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ ได้ลดราคานะ นี่ไง นี่ไงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไปไหน นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้ รถยังไม่มา
ก็วิ่งไงนึกว่า
นู่นอยู่บรรยากาศโดยรอบ
บริษัทที่เดินทางไปแม่สอดนะครับรอบสามทุ่มครึ่งนะฮะ
ทุกคนนี่คือรถของเรานะครับมสี่ขหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่สามนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อมูลบอกเป็นกรุงเทพหล่มสักนะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนรถกันไปดูด้านล่างมีสองชั้นนะทุกคนมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนตอนนี้เราจองตั๋วชั้นบนไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ ด้านหน้าหล่มสักรอบสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะครับ นี่เลย เขาก็จะมีสองชั้นเดี๋ยวให้ดู ด้านนี้ เนี่ย อันนี้คือชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างก็จะเป็นเบาะแบบนี้นะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน มีทีวี อันนี้แบบเบาะผ้าก็จะมีสอง สี่ หก แปด แปดที่ มีเบาะแปดที่ห้องน้ำอยู่ชั้นล่างนะครับ ห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บของอ่ะ มีจักรยานพับได้ มีกระเป๋าอะไรอยู่ด้านนี้นะครับ เขาเก็บกันอยู่ด้านนี้ เนี่ย มสี่ขกรุงเทพหล่มสักนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรถสองชั้นนะ นี่ <laughs> โอ้ย สูงมาก นี่อยู่ฝั่งด้านนี้ วันนี้บอก ข้างหน้าก็จะมีที่วางของนะ มีเป็นแบบ จอทีวีด้วยครับ นะตัวนี้ด้านหน้าเขาจะมีบอกนะ บอกเวลาบอกเอ่อความเร็วของรถนะว่าวิ่งเท่าไหร่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบห้ามสูบบุหรี่มีป้ายเกี่ยวกับ ห้องน้ำนะครับ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นรถไปแล้วนะครับหนึ่งจุด แต่ว่าต้องลงรถมาอีกหนึ่งจุด เพื่อที่จะมาสแกนวัดไข้กันก่อนนะ งงขึ้นรถไปแล้วอะ ลงมาสแกนวัดไข้ก่อน หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ปั๊มที่ตาตรงนี้ทางเข้านะครับ นี่เลยเรามาวัดอุณหภูมิกันเรียบร้อยแล้ว วัดเสร็จปุ๊บ อ๋อ เขาจะเขียนพอเราวัดอุณหภูมิ สามสิบหกจุดสาม สามสิบหกจุดสอง เอาอุณหภูมิเท่ากันเลยเนี่ย
จุดสอง
ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อสักครู่ขึ้นไปบนรถแล้วก็เราต้องลงมาวัดอุณหภูมิ ก็ <laughs> ทุกคนขึ้นไปหมดเลยนะ ขึ้นไปเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็ต้องเดินลงมา <laughs> ลงมาวัดอุณหภูมิกันหมด เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าต้องวัดอุณหภูมิก่อนขึ้นรถ เพราะว่าไม่มีใครบอกนะ ไปไปไปเดี๋ยวขึ้นรถอีกหนึ่งรอบ โห ไหนยังไงยังไง จังไง ขึ้นด้านนู้นด้านนู้น ข้างหลัง นี่เขาเริ่มมา ขึ้นรถกันแล้วนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูบนรถกัน สำหรับด้านข้างนี้นะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นที่ปรับเบาะที่เป็นแบบที่พักเท้านะครับ ด้านล่าง อันนี้ก็จะเป็นที่นวดเบาะนวดนะครับ เบาะนวด แต่ว่า ไฟไม่ติด เบาะนวด อันนี้จะเป็นที่ปรับเบาะนะครับ อยู่ด้านนี้เนี่ย ด้านข้าง เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับให้มันเอนลงไปได้ อันนี้คือปรับ อ่ะ เราลองปรับเยอะสุดนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่เบาะ เบาะแบบเอนได้เยอะมาก ดูฝั่งด้านนู้น อันนี้ก็จะเป็นเบาะที่เขาปกตินะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นเบาะที่ปรับได้สูงสุดละ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ นอนสบาย แต่ว่าอันนี้ <laughs> ข้างหลัง แต่ว่าเขา มีเฉพาะที่นวดเบาะนวด แต่ไม่มีที่ชาร์จแบต อืม ห้องน้ำก็จะอยู่ชั้นล่าง มีสองชั้นนะ ชั้นล่างมีอยู่ประมาณสอง สี่ หก แปด ประมาณแปดที่อะ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย เป็นบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราจะมีกระเป๋านะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีกระเป๋าเนี่ยมันก็จะเป็นแบบที่เยอะมาก แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะมีที่รองเนี่ย ที่พักเท้าก็จะแบบ เอ่อ pop pop up หรือว่าเด้งขึ้นมาได้นะ นอนสบาย แต่เสียดายไม่มีที่ชาร์จแบตนะ เพราะว่าถ้าใครที่เล่นมือถือไปด้วย แล้วก็อยากชาร์จแบตไปด้วย ก็ต้องพก power bank มาด้วยนะครับ ตอนที่เราขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมี เอ่อ พนักงานเขาเอาผ้า เนี่ยผ้าห่มมาให้นะครับ คนละผืนนะครับ ตอนกลางคืนก็จะอากาศเย็นนิดนึงนะ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าตอนที่ออกเนี่ยจะออกเท่าไหร่ ตอนนี้ประมาณสามทุ่มยี่สิบห้านาทีนะครับ รออีกสักครู่หนึ่ง นี่บรรยากาศฝั่งด้านนี้ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ ชานชาลาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อ๋อ นี่ทุกคนอยู่ด้านหน้าของเราก็จะมีแบบ <laughs> ที่ห้อยนะครับ สองฝั่งเลยเนี่ย ห้อยกระเป๋า สามารถที่จะห้อยกระเป๋าฝั่งด้านนี้ก็ได้นี่หนึ่งอัน แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีอีกหนึ่งช่องนะ ไว้ห้อยของซื้อของกินอะไรเงี้ยก็จะมาห้อยตรงนี้ได้เนี่ยสองฝั่ง ห้อยกระเป๋า เดี๋ยวพักผ่อน รอเวลาเดินทาง ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะผ้าห่มกันนะครับ อืม หอมอยู่นะ เนี่ย อืม หอมหอมผ้าหอม เนี่ย ผ้าเป็นแบบนี้ เป็นผืนแบบไม่ได้ ไม่ได้หนามากนะครับ ก็คือให้เราไว้ห่มกันหนาวเล็กๆนะ ถ้าใครเป็นคนขี้หนาวก็ให้เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยครับ ตอนกลางคืน นี่เลย ก็จะประมาณนี้ ผมแบบกันลมกันแอร์อะไรประมาณนี้ เนี่ยแต่ผ้าหอม เขาก็จะมีมาอยู่ในถุง ใสๆอย่างดีนะ แล้วก็ให้เราผม กันความเย็น เออโอเค ผ้าโอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เดินทางแล้วเขาจะแจกเป็นอะไรให้เรารับประทานนะครับ อันนี้ก็จะต้องมีการเขียน ชื่อนามสกุลที่ลงนี่เลยนะครับ เขียนทุกคน ชื่อนามสกุลสถานที่ลงเบอร์โทรติดต่อ
รถแลกซื้ออาหารที่ดื่มได้นะคะก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงข้าวต้มด้านใน
ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ
เข้ามาในร้าน
เรามาถึงที่ร้านมัทุรสนะครับมาจอด
รถแลกซื้ออาหารที่ดื่ม
รถแลกซื้ออาหาร เครื่องดื่ม เดินเข้าไปด้านใน ก็จะแวะรับประทานอาหารนะครับ นี่เลยด้านใน มี มีของฝากมีร้านเยอะแยะเลยนะครับ นี่ ก็จะมี อ๋อเขาจะมีข้าวราดแกง มีข้าวต้มลา มีข้าวต้ม เนี่ยเยอะแยะเลย มีก๋วยเตี๋ยวฝั่งด้านนู้นก็มี อ๋อ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับทุกคนห้องน้ำชายแล้วก็เนี่ยมีห้องน้ำเยอะมากห้องน้ำหญิงจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ เนี่ยมีห้องน้ำ แล้วก็บรรยากาศดีอยู่นะคือห้องน้ำสะอาด แล้วก็ มีจำนวน เอ่อห้องน้ำเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปวันนี้เราจะไม่ได้รับประทานข้าวนะ เพราะว่าเราเพิ่งรับประทานอาหารกันตอนขับมาก็จะซื้อขนมแล้วก็แลกเป็นน้ำดื่ม เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ มัทุรสลำนาราย จุดพักรถนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถ เรียบร้อยก็จะขึ้นรถไป รถทัวร์ของเราเหมือนเดิมนี่ชั้นล่าง ชั้นล่างเขาก็นอนพักสบายเลยมสี่ขอ อากาศเย็นๆนะตอนนี้รู้สึกแบบอากาศแบบพอลงรถมาแบบโว้ยวูบเลย <laughs> เย็น วูบนี่คือไม่ใช่อากาศนะ <laughs> จะล้มเหรอ นะบรรยากาศ โดยรอบนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ขึ้นรถเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเขาจะแวะจอดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะครับ นี่หลังจากเรารับประทานอาหารมาแล้วนะครับก็จะได้เป็น เนี่ยหนึ่งกล่องนะครับ เป็น ของแจกจาก บขส.เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง อ่าอ๋อก็จะเป็น ขนมปังแล้วก็จะมีแบบเป็นชากาแฟอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแก้วเอ่อ แก้วกระดาษอย่างนี้นะครับ ให้หนึ่งกล่อง ส่วนมากก็คือไว้ให้รับประทานที่บ้านนะครับ นี่เป็นแบบนี้ จากการบินไทย ตอนนี้เวลาตีสามห้าสิบนาทีนะครับ ทุกคนเราอยู่ที่บขสหล่มสักนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ตีสาม ห้าสิบ นี่เลย นี่คือบรรยากาศของสถานีหล่มสักนะครับ อากาศเย็นๆ เนี่ยเป็นประมาณแบบนี้ <laughs> ดู ยังไม่มี ยังไม่มีรถมีอะไรมาเลย เงียบมาก อ๋อ ตอนนี้เขา มีของบขสขนส่งจำกัดนะครับ เขาก็จะมีเป็นป้ายบอกข้อมูลต่างๆอยู่บนจอทีวี มีแบบสายรถต่างๆโห โอเค และนี่ก็คือ เอ่อข้อมูลทั้งหมดของการพา ชมรถนะครับ เป็นการรีวิวการนั่งรถบขส จากกรุงเทพมาที่ถึงหล่มสักนะครับทุกคน